สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @ligaZpro บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @ligaZpro นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับอ่ะวันนี้นะครับ แนวทางทางช่อง YouTube Channel ของเรานะครับวันนี้ก็โอ้เป็นคู่ใหญ่คู่นี้นะครับพลาดไม่ได้นะครับศึกดาร์บี้นะครับเมืองแมนเชสเตอร์ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเรือใบสีฟ้านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้เตะที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับอย่าไปแซวเขาว่าโอลด์แทฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปานะครับช่วงนี้เขาฟอร์มดีนะครับโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับบ้านของแมนยูนะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับลำดับในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับเจ้าบ้านแมนยูนะครับอยู่อันดับที่ 5 ของตารางนะครับอยู่ในพื้นที่ยูโรปาลีกนะครับ เตะ 28 นัดมี 42 แต้มนะครับวันนี้ถ้าเอาชนะคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับก็จะเป็น 45 นะครับ 45 เนี่ยก็จะขึ้นไปเบียดอันดับที่ 4 กับเชลซีนะครับแต่ก็ต้องไปลุ้นคู่เชลซีกับเอเวอร์ตันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้นะครับเตะ 27 นัดนะครับเตะน้อยกว่านัดหนึ่งนะครับมี 57 แต้มเพราะว่าเขาค้างนัดที่นัดเตะกับอาร์เซนอลมั้งตกค้างเดี๋ยวจะเตะ ปลายสัปดาห์นี้แหละนะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะฮะก็ถ้าหากว่าเอาชนะแมนยูได้นะครับจาก 57 ก็จะเป็น 60 นะครับอันดับไม่ขยับแต่ว่าแต้มจะหนาขึ้นอีกนิดนะครับทำให้อันดับ2เนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นคู่ใหญ่นะครับหัวตารางนะครับกับหัวตารางตัดแต้มกันเองนะครับศึกดาร์บี้เมืองแมนเชสเตอร์นะครับสถิติ 10 นัดหลังสุดที่พบกันนะครับคู่นี้เป็นเจ้าบ้านแมนยูเอาชนะได้ 5 ครั้งนะครับทีมเยือนเอาชนะได้ 4 ครั้งเสมอกันเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสถิตินะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับรวมทุกรายการนะครับฟอร์มช่วงนี้นะครับแมนยูชนะ 3 เสมอ 2 นะครับฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้มาพูดลิ้นติดพันอีกแล้ว นะครับชนะรวดทั้ง 5 นัดนะครับในด้านความพร้อมของทีมวันนี้ทีมเจ้าบ้านนะครับจะขาดแรชฟอร์ด ป็อกบาแล้วก็ทิมโมธีนะครับไม่สามารถลงได้นะครับแต่ก็จริงๆก็เจ็บมานานแล้ว3คนนี้นะครับแต่ว่าคาดว่าจัดชุดใหญ่ลงฟัดแข้งอย่างแน่นอนนะครับส่วนทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยังคงต้องเช็คฟิตกับ ตัวทำเกมตัวเก่งนะครับเควินเดอบรอยนะครับแต่นอกนั้นคิดว่าอยู่กันครบนะครับฟาดแข่งกันแบบ full team อย่างแน่นอนนะฮะ สถานการณ์นะผมกล่าวไปแล้วเบื้องต้นนะครับว่าถ้าใครชนะใครอะไรจะเป็นยังไงนะครับแต่สถานการณ์คู่นี้ ฟอร์มช่วงนี้ต้องบอกว่าแมนยูฟอร์มดีนะครับดีถึงดีมากๆนะครับฟอร์มดีขึ้นมาแบบดีขึ้นมาเฉยเลยนะครับจู่ๆก็ดีขึ้นมาน่าจะแบบว่าชุดที่จัดกันมาเล่นกันดีแล้วก็เล่นเข้าขากันแล้วนะครับแล้วก็ทำให้วันนี้ เล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทำให้ไม่กลัวใครนะครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าขวัญกำลังใจค่อนยอดเยี่ยมเต็มเปี่ยมและเล่นบ้านตัวเองด้วยนะครับส่วนแมนซินะครับแม้ว่า จะชนะมาตลอดนะครับ แต่คุณอย่าลืมว่ามาตรฐานทีมของแมนซีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนโค้ชตัวผู้เล่นเขาสูงกว่าทีมอื่นค่อนข้างจะเยอะนะครับ ปกติจะชนะ 3-0 4-0 เดี๋ยวนี้ 2-1 นะครับ มันทำให้ชนะก็จริง แต่มาตรฐานมันไม่ได้สูงเหมือนเมื่อก่อน ก็คือฟอร์มมัน drop นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามัน drop เหมือนกับล้มบนฟูกอะ่ะ มันไม่ได้เจ็บอะไรมาก แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนอะ่ะ นะครับ มันดูแล้วมันแบบว่ามันไม่ถล่มทลาย มันไม่ใช่แมนซีก่อนหน้านี้มันเป็นแมนซีที่ช่วงฟอร์ม drop เพราะฉะนั้นดูทรงแล้วนะครับ วันนี้ทีมหนึ่งฟอร์มดีอีกทีมหนึ่งฟอร์ม drop ด้านโคจรมาเจอกันในศึกดาร์บี้เมืองแมนเชสเตอร์แบบนี้นะครับ ผมมองว่าคู่นี้เป็นบอลเบียดเบียดนะ แพ้ชนะเสมอเนี่ยสามารถออกได้ทั้ง 3 หน้าในเปอร์เซ็นต์เท่าๆกันนะ ผมมองอย่างนั้นนะ แต่ถ้าใครคิดต่างจากผมจะคอมเมนต์จะอะไรก็ได้ไม่ว่าอะไรแค่อย่าโชว์เกรียนนะครับ ทีนี้การลงทุนนะครับ ผมมองว่าถ้าเป็นบอลเบียดเบียดแบบนี้นะครับ สามารถออก 3 หน้าได้ทั้งเปอร์เซ็นต์ออก 3 หน้าได้เท่า ๆกันแบบนี้นะครับ ถ้าใครตามตลอดจะรู้ว่าผมจะให้บอลรองแน่นอนครับ วันนี้ผมให้บอลรองนะครับรองเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งผมให้เพราะว่า 1 ฟอร์มดีขึ้นมานะครับสถิติก็ชนะได้มากกว่าและเล่นในบ้านในขณะที่ทีมเยือนแมนซีช่วงนี้ฟอร์ม drop นะครับ drop นะแม้ว่าจะชนะมาตลอดแต่ก็ drop นะไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับไม่รู้เพราะอะไรนะครับแต่ฟอร์ม drop แหละแล้วก็ถ้าเควินเดอบรอยน์เช็คฟิตแล้วไม่ผ่านไม่ได้ลงวันนี้ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่แมนซีจะชนะจะเริ่มน้อยลงไปอีกเพราะนั้นผมมองว่าวันนี้บอลเบียดเบียดอยู่บอลรองดีกว่าเพราะอยู่บอลรองมันลุ้น2หน้าคือชนะก็ได้เสมอก็ยังได้นะครับก็ฝากไว้นะครับที่บอลรองลองสักครึ่งควบลูก หรือ 1 ลูกเต็มก็ได้นะครับราคาไหนก็ได้ไม่ว่ากันนะครับถ้าคุณชอบไหนก็เอาอันนั้นนะครับคลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับชอบก็กดตามมาได้เลยนะครับถ้าใครขัดใจอยากสวนได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเวลาที่ผมอัพคลิปมันจะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกันนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ก่อนจากกันขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ @ligaZpro บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @ligaZpro นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับสรุปนะครับผมแนะนำว่าลองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านที่ครึ่งควบลูกหรือ 1 ลูกเต็มนะครับราคาไหนก็ได้ชอบอันไหนก็เลือกเอานะครับน้ำมากน้ำน้อยแล้วแต่ท่านนะครับสกอร์ที่คาดผมคาดว่าคู่นี้น่าจะจบเสมอนะครับคาดว่าน่าจะจบคาดการนะเน้นว่าคาดการนะ 0-0 หรือ 1-1 นะครับก็ฝากไว้พิจารณาแล้วกันนะครับก็ทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็พิจารณาดูให้ดีนะครับลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับชอบตามได้ขัดใจอยากสวนสวนนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ